สวัสดีครับนะฮะพบกับช่องศิลป์เกษตรอีกแล้วนะครับ <laughs> เอาอาหารให้หมูนะฮะวันนี้ให้แต่ลำอย่างเดียวนะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยให้ แตงกวาที่สวนเขา เลาะเม็ดออกไปขายนะฮะ แล้วก็ ถ้าสดๆหมูเขาจะกินดีนะครับเอาเทให้ตอนเช้าแล้วก็เอาลำให้ ก็ประหยัดต้นทุนในส่วนที่ เราหาไม่ทันอย่างพวกลำเงี้ยมันเปลืองนะครับค่อนข้างที่จะเปลืองอยู่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่ประจำที่บ้านนะครับก็เลย ให้ แฟนทำอาหารให้น้องเฮงเฮงลูกจับจมูกจับจมูก <laughs> เฮงเฮงเชื่องมากเลย นะครับ เฮงไหนตายไหนตายนะ <laughs> นั่นนะ เฮงนะครับกินกันหมดละนะครับ กินกันหมดละนี่เฮงรวยนะครับ ช่วงนี้หนักเลยนะครับเพราะว่าฝนตก นะฮะฝนตกแล้วก็คอกแฉะหมดเลยนะครับเนี่ย จะอยู่แค่ช่วงนี้ได้เอาแกบมาให้ 2-3 วันก็ ย่ำโคลนมาลุยต่อก็แฉะอีกแล้วนะครับแก้ไขยากเพราะว่าที่จริงมันต้องทำหลังคาทั้งหมดนะตอนนี้มัน งบประมาณในช่วงโควิดมันหาเงินลำบากมากนะครับก็ ค่อยๆดูแลกันไป นะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ หมูป่าพันธุ์ เลือดสูงนะฮะหน้ายาว หน้ายาวนี่ก็ เละนะฮะ น่าสงสารนะครับกำลังหาทุนว่าจะ ต่อหลังคาให้เขา นู่นสำริดสำเร็จ กินกันสำริดได้เพิ่งจะหายนะตัวนี้เพิ่งจะหายเหมือน ไม่ค่อยกินอาหารมา 2-3 วันนะครับผมก็เลยเอา กล้วยนะเอาใบกล้วยเอาหยวกกล้วยให้กิน ก็ดีขึ้นนะฮะหยวกกล้วยสำคัญนะครับมันสามารถ รักษาโรคกระเพาะโรคลำไส้ให้หมูได้ดีนะ หยวกกล้วยนะพยายามเอาให้กินเสมอนะครับ คอกเละมากเลยน่าสงสารนะ โน่นนี่ก็ท้องหมดแล้วนะครับจะมีที่ออกลูกให้หรือเปล่าไม่รู้นะลูก แล้วก็จะหาเงินมาทำหลังคาแล้วก็ทำพื้นแห้งๆไปรอ เดือนหน้านะครับประมาณกลางเดือนถึง ปลายเดือนสิงหาเนี่ย จะคลอดกันแล้วนะครับ ถุงเงินกับกำไรเนี่ยกำไรตัวนี้กำไร ถุงเงินนู่นถุงทอง ถุงทองนี่เป็นลูกของกำไรนะฮะอ้วนมากเลยอยู่กับแม่นะครับ กินอาหารเก่งนะเอาอะไรให้กินก็กินเก่งนะครับ แล้วก็เปลือกแตงนะเปลือกแตงที่เขาเลาะเม็ดไปนะฮะ เอามาให้ก็กินดีนะฮะกินดี หนักใจกับเขาอยู่เหมือนกันเพราะว่า มันฝนตกประจำระยะเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้พื้นแฉะ พื้นแฉะเวลาเขานอนก็นอนแบบ ชื้นๆหน่อยนะครับ แต่ยังดีที่ยังไม่มี เรื่องโรคภัยนะครับเพราะว่า เขาค่อนข้างแข็งแรงอยู่ ก็พยายามที่จะหาวิธีแก้ไขให้เขานะครับ ทุนน้อยนะครับช่วงนี้เกษตรกร นะไก่ก็เข้ามากินด้วย นะท้องเริ่มย้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำไร นี่เป็นท้องแม่สองนะฮะ ท้องแม่สองไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเป็นหมูป่าพันธุ์หน้ายาวเลือดสูง นะผมสั่งซื้อในนามเลือดร้อยนะแต่หูเขาก็โอเคนะผมว่าไม่ค่อยโตไม่ค่อยกลางเยอะเท่าไหร่นะ เนี่ย สำริดนี่ก็หน่วยก้านดีนะครับหน่วยก้านดีมากสำริดสำเร็จนะครับ หน่วยก้านเขาดีเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เนี่ยการเลี้ยงหมูนะถ้าหากว่าพ่อพันธุ์เยอะเกินไปเนี่ยนะ ก็ จะพูดถึงเรื่องคุ้มต่อการค้าขายหรือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่นะเพราะว่ามันจะมาเปลืองที่อาหารของยิ่งหมูใหญ่ยิ่งกินเยอะนะครับแต่เราก็ดูแลเข้าไป เพราะว่ามันมีความผูกพันตั้งแต่เด็กแล้วเอาเขามาได้จับได้ลูบเล่นนะฮะ ก็ดูแลเข้าไปก่อนเพื่อที่จะ เอาลูกหมูของแม่พันธุ์เราเนี่ยนะฮะ ที่เป็นตัวเมียเก็บไว้เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะหาทุนมาทำหลังคาให้เขาดีๆนะครับ ถ้าพื้นแห้งมันก็ ไม่ส่งกลิ่นนะแต่นี่มันก็ไม่เท่าไหร่เป็ดยังเหม็นกว่านะครับจริงๆแล้วนะ โอเค หมูสำริดสำเร็จ
กวดได้แล้วน่ะ
ถุงเงินถุงทอง
เนี่ยฟ้องเนี่ยไปเนี่ย
ครับ
ตัวนี้กวดให้เป็นร่องไว้นะ
น้ำมันไหลเข้ามา
กวดให้เป็นร่องไว้ ฝนตกก็สามเที่ยได้บัดนี่ไหลเข้ามา
เดี๋ยวจะต้อง
เปียกเข้ามาเบิดได้ทั้งหมด
คั ดน้ำให้มันไหลออกจากคอกหมูก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับช่องศิลป์เกษตรนะครับ ช่องศิลป์เกษตรฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับเกษตรกรทุกท่าน ขอบคุณการติดตามทุกท่านนะครับช่องเล็กๆของเรานะฮะให้กำลังใจกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ